เรื่องอื่นบ้างฮะ
การเมืองของไทยไปดูการเมืองของเมียนมาค่ะหลังจากผ่านการรัฐประหารมาแล้วนานาชาติเขาก็มีท่าทีแข็งกร้าวตอบกลับมาอย่างเช่นรัฐบาลของสหราชอาณาจักรที่ประกาศคว่ำบาตรผู้นำกองทัพในระดับสูงทีเดียวสามคนแคนาดาคว่ำบาตรทีเดียวเก้าคนคุณผู้ชม
เออ ครับ
อังกฤษนี่คว่ำบาตรใครที่ขึ้นบัญชีดำทหารระดับสูงของกองทัพเมียนมาสามนายก็คือพลเอกมยาตุนโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลโทโซทุตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและพลโททันลายรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยฐานละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงต่อชาวเมียนมาส่วนพลเอกมินอ่องหลายนั้นอยู่ในบัญชีคว่ำบาตรของรัฐบาลสหราชอาณาจักรมาตั้งนานหลายปีแล้วนะคะในขณะที่แคนาดาค่ะคว่ำบาตรทีเดียวเก้านายนายทหารระดับสูงในกองทัพเมียนมาทั้งพลเอกมินออนไลน์พลเอกโซวินรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดและรองประธานคณะมนตรีการปกครองแห่งรัฐด้วยนะคะอีกด้านหนึ่งความสนใจที่ เอ่อเกิดขึ้น เกี่ยวกับท่าทีของประชาชนชาวเมียนมากับเหตุการณ์รัฐประหาร
ครับ ฮะ
เขาบอกว่ามีกลุ่มแฮกเกอร์ที่เรียกตัวเองว่าเมียนมาแฮกเกอร์ไปโจมตีก่อกวนเว็บไซต์ต่างๆเช่นเว็บธนาคารกลางเว็บไซต์โฆษณาชวนเชื่อของกองทัพโทรทัศน์ เอ็ม อาร์ ที วี ของรัฐบาลการท่าเรือสำนักงานอาหารและยาไปโพสต์ข้อความใน Facebook Page เอาไว้บอกว่าพวกเขากำลังต่อสู้เพื่อความยุติธรรมนี่เป็นการประท้วงรัฐประหารเมียนมาทางออนไลน์ด้วยการเข้าไปโจมตีเว็บไซต์ต่างๆของรัฐบาลเขานะคะ
ครับ
ครับ
แล้วก็บอกว่ายอดผู้ถูกจับกุมจากการชุมนุมออกมาประท้วงตามท้องถนนต่างๆเนี่ยตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็นเกือบห้าร้อยคนแล้วคุณผู้ชม
ครับ
มีคลิปที่เผยแพร่ในโลกออนไลน์แสดงให้เห็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่จากกองกำลังความมั่นคงเมียนมาไปสลายการชุมนุมของกลุ่มพนักงานการรถไฟที่เขาประท้วงหยุดไม่ให้รถไฟวิ่งที่เมืองมันดาเลซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับสองของเมียนมานะคะคือเจ้าหน้าที่เขาเดินแถวหน้ากระดานกันมาจากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะคาดว่าเป็นการยิงกระสุนยางเพื่อสลายการชุมนุมมีภาพตอนกลางคืนไหมคะที่เจ้าหน้าที่เขาเดินแถวหน้ากระดานนี่ตอนคืนเนี่ยนะคะเห็นบอกว่ามีอย่างน้อยหนึ่งคน ที่ออกมาชุมนุมประท้วงถูกยิงเข้าที่ขาค่ะแล้วมีคำชี้แจงที่หน้าเพจ เฟซบุ๊ค ของกองทัพเขาโพสต์อย่างนี้พี่ติ่งเขาบอกว่าเพื่อให้แน่ใจว่าประชาชนจะมีความสงบและหลับสบาย
อืม
อืม
เหรอฮะ
ก็เลยออกมาปราบปรามกันแบบนี้นะคะ
เออ ครับ
แล้วก็มีภาพอีกหลายส่วนค่ะที่เจ้าหน้าที่ออกมาปราบปรามการชุมนุมยิงแก๊สน้ำตายิงกระสุนยางใส่มีคนจับกุมไปห้าร้อยคนอย่างที่บอกแล้วก็ภาพตามเมืองใหญ่ๆเนี่ยนะคะโดยเฉพาะในย่างกุ้ง เขาจัดแคมเปญรถเสีย เอารถยนต์ที่ดูเหมือนพังแล้วค่ะหรือไม่พังก็ตามเอามาจอดทิ้งไว้กลางถนน
แล้วก็เปิดกระโปรงหน้ารถไว้
ทิ้งไว้เลยแบบนี้อ่ะเปิด
ไม่คันพวกนี้ไม่ได้เสียนะฮะแกล้งเสียครับ
กันทางครับ
อ่าเพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่หรือรัฐบาลทำงานได้ปกตินั่นเองนะฮะ
เออ จะได้เคลื่อนกองกำลังไม่ได้
ไม่ได้นะครับแล้วก็ประสานไปกับแคมเปญหยุดงานประท้วงทั่วประเทศที่เขา
อืม
ค่ะ
กำลังก่อตั้งอยู่เพราะนั้นเรื่อง พม่านี่อย่ามองสั้นๆไม่ได้นะฮะนี่เป็นหนังชีวิตแน่นอนครับว่าระหว่างรัฐบาลทหารที่เรียกว่าตัสมาดอร์เนี่ยนะพยายามจะควบคุมการบริหารประเทศ
อืม
ครับ
ให้ได้นะครับกับกลุ่มหนึ่งก็คือประชาชนเนี่ยนะไม่เห็นด้วย
ค่ะ
อยากจะให้ระบบประชาธิปไตยระบบรัฐสภามันเกิดขึ้นเนี่ยต้องดูกันยาวๆนะฮะว่าท้ายที่สุดแล้วใครจะชนะนะครับ
ค่ะ
อืม ครับ